สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Jaoyingtarot นะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็น Pick a card นะคะ วันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด หก กองนะคะ ก็จะมีตั้งแต่กองที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ก็เรียงกันไปเลยนะคะ หรือว่าจะดูหน้าไพ่ก็ได้นะคะ ว่าเราเลือกกองไหนนะคะ หน้าไพ่ใบแรกที่อยู่บนไพ่แต่ละกองนะคะ ก็คือเป็นช้อยที่เราจะเลือกนะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะก็คือใครนะคะที่กำลังคิดถึงคุณมาก คิดถึงแบบแทบขาดใจนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ก็จะไปดูทีละกองนะคะ ไพ่นี้นะคะหญิงได้เลือกไว้แล้วเนาะ อันนี้ก็จะไม่ได้สับสนนะคะ แต่ก็เลือกไปแล้วว่าเราจะ random ไปเจอนะคะ ซึ่งหญิงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไพ่แต่ละใบเนี่ย แต่ละกองเนี่ยมีไพ่อะไรบ้างนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่กองแรกกันเลยนะคะ สำหรับใครที่เลือกไพ่กองอื่นนะคะ ก็กดไปที่อ่า description box ด้านล่างนะ เดี๋ยวหญิงจะทำเป็นเวลาไว้ให้นะคะ อ่ะ เราไปดูกันที่กองแรกกันเลย สำหรับใครที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ เป็นไพ่ The Moon นะคะ กองแรกนะ อ่ะ คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะอยู่ในลัคนาราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ราศีตุลนะคะ กรกฎหรือตุลนะคะ หรืออาจจะเป็นราศีสิงห์นะคะ มี อ่า กรกฎสิงห์ตุลนะคะ อ่า มีกรกฎสิงห์ตุลนะคะ มีลัค-ลัคนาราศีสามราศีนะ ซึ่งเขานะคะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะ เป็นคนที่มีคนอยู่ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัยนะคะ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกดีนะคะ ซึ่งคนคนนี้เนี่ยกองแรกเนี่ยอาจจะมีลักษณะรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างดีนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนมีเซ็กซ์แอปเพรียลสูงนะคะ เป็นคนที่ใครอยู่ใกล้เนี่ยก็สามารถที่จะหลงเสน่ห์เขาได้ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจสูง เป็นตัวของตัวเองสูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบุคลิก บุคลิกของเขาจะค่อนข้างโดดเด่น เป็นตัวของตัวเองนะคะ ดึงดูดใจให้กับผู้คนที่เข้ามาพบเห็นเขาเนี่ยได้ค่อนข้างมากนะ คนนี้นะคะเป็นลักษณะของเขานะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนฉลาดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีไหวพริบค่อนข้างมากนะคะ คนคนนี้อาจจะทำงานในระดับหัวหน้าหรือว่า ระดับที่สูงแล้วนะคะ เป็น senior เป็น manager หรือแม้กระทั่งเป็นเจ้าของบริษัทก็ได้นะคะ เขาคนนี้อาจจะอยู่ห่างไกลจากคุณนะคะ มันก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่า ทำให้เขาเนี่ยคิดถึงคุณมากนะคะ เขาอาจจะอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศ หรือทำงานเยอะจนไม่ค่อยมีเวลาได้เจอคุณนะคะ และที่สำคัญนะคะ กองนี้ จะเป็นลักษณะของคนที่ อืม เหมือนเขาไม่ไม่โสดนะคะ เขาไม่โสดนะ เขาคิด เขาคิดถึงคุณก็จริง แต่เขาไม่สามารถที่จะมาหาคุณได้อะ หน้าไพ่มันจะเป็นแบบเหมือนกับเขามีใครอีกคนหรือ นะคะ ถ้าพลังงานสลับกันได้ก็คือ เอ่อ คุณอาจจะเป็นฝ่ายไม่โสดก็ได้นะ คือมันมีปัญหาในความสัมพันธ์นี้อยู่ที่มันขึ้นเจ็ดดาบเนี่ยนะคะ คือทำให้ความรักความสัมพันธ์มันจะต้องแบบ มีปัญหา มีอุปสรรคนิดนึงนะคะ ทำให้เกิดความขมขื่น ทำให้คิดถึงแต่แบบ คิดถึงแต่มันครอบครองไม่ได้เนี่ย อันนี้คือพลังงานของกองแรกนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณคุยกับใครอยู่แล้วเขามีเจ้าของหรือคุณมีเจ้าของแล้วคุณอาจจะแบบเออ มีมองมองคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นกองของคุณนะ กองนี้มีปัญหาเรื่องของคนอื่นนะคะ ที่อาจจะเขาอาจจะไม่โสดหรือคุณอาจจะไม่โสดก็ได้นะคะ กองแรกก็เป็นคนที่เขาคิดถึงคุณเนี่ยก็มีลักษณะอย่างที่บอกไปนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดู กองที่สองกันนะคะว่า คนที่กำลังคิดถึงคุณมากๆเนี่ยเขาคือใครนะคะ คนคนนี้อาจจะอยู่ในราศีกุม ราศีมีนนะคะ หรืออาจจะเป็นราศีกันนะคะ ราศีกุม ราศีมีน ราศีกันนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ ใจกว้างนะคะ เป็นคนใจกว้าง เป็นคนแบบเซนซิทีฟหน่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เรียกได้ว่า เป็นคน ละเอียดนะคะ เป็นคนละเอียด เป็นคนรอบคอบนะคะ เป็นคนที่ เซนซิทีฟด้วย เป็นคนอ่อนไหวง่ายนะคะ แต่ว่าเป็นคนใจกว้างนะคะ รักใครรักจริงนะคะ คนคนนี้นะ อ่ะ ไปดูกันซิว่าตัวตนของเขาอีกจะเป็นใครนะคะ คนคนคนนี้เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนรักอิสระนะคะ เป็นคนรักอิสระ เป็นคนสบายๆ เป็นคนง่ายๆ ไม่ค่อยเรื่องมาก เป็นคนแบบ เอ่อ ไม่ค่อยถือสาใคร ไม่ค่อยโกรธใครนะคะ เป็นคนที่อาจจะชอบการเดินทางเป็นพิเศษ หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง อาจจะทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยว หรือดนตรีความบันเทิงต่างๆนะคะ ก็เป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินนะ เออ ต้องพูดอย่างนี้นะ เขาเป็นคนมีอารมณ์ศิลปิน ศิลปิน ศิลปะนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่แบบ อาจจะเป็นติดๆหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใจกว้างนะคะ เป็นคนมีเพื่อนมากนะคะ แล้วก็ อาจจะเด็กกว่าคุณนะคะ อาจจะเด็กกว่าคุณหรืออายุใกล้เคียงกัน หน้าตาคนคนนี้อาจจะแบบไม่ได้สวยไม่ได้หล่อมาก แต่เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ ใครอยู่ด้วยก็จะตกหลุมรักเขาได้ไม่ยากเลยนะ ด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนที่ง่ายๆสบายๆ เป็นคนค่อนข้าง friendly อะไรเงี้ยนะคะ คนที่อยู่ใกล้เขาเนี่ยก็เลยจะตกหลุมรักเขาได้ไม่ยากนิดนึงนะคะ คนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง เป็นแอร์โฮสเตสนะคะ เป็นนักบินก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะ หรือเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเด่นทำงานเกี่ยวกับบริษัทขนส่งนะคะ คุณกับเขาไม่ค่อยได้เจอกันนะ มีไพ่ห้าถ้วยขึ้นนะคะ อาจจะเป็นรักที่แบบเออไม่ค่อยมีเวลาตรงกันเท่าไหร่นะคะ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยคิดถึงคุณมากนะคะ และหญิงคิดว่าคุณจะได้รับ action หรือว่าได้รับการติดต่อจากเขาในเร็วๆนี้นะคะ คนคนนี้นะ อันนี้ก็คือกองที่สองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามกันเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นกองที่สามนะคะ ไปดูกันว่าใครนะที่กำลังคิดถึงคุณมากๆนะคะ ไปดูกันเลยนะ คนคนนี้นะคะเขาอาจจะอยู่ในลัคนาราศีพิจิกนะคะ ราศีมีน หรืออาจจะเป็นราศีมังกรนะคะ อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความมั่นคงสูง ในที่นี้อาจจะเป็น เอ่อ เป็นในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ การงาน ความมั่นคงทางการเงินนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง แอคทีฟนะคะ ทำชอบเรียนรู้ ทำงานหนัก มีความอดทนสูงนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่หญิงรู้สึกก็คือเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ลึกลับ น่าค้นหา เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ใครอยู่ใกล้ก็จะรู้สึกถึงเสน่ห์ของเขาอย่างบอกไม่ถูกอ่ะ ทั้งๆที่บางทีหน้าตาเขาก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าหรือว่าเขาอาจจะสวยหรืออาจจะหล่อก็ได้ หรือแต่แต่ถึงไม่สวยไม่หล่อเนี่ย เขาก็ดูดูเป็นคนลึกลับน่าค้นหานะคะ สำหรับกองที่สามนะ มีพลังงานบางอย่างนะคะ เนี่ยคนนี้เขามี The Wheel of Fortune ขึ้นพวกนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเก่งด้านงานน่ะ ก็คือเขาน่าจะมีความมั่นคง น่าจะเป็นคนมีที่ทางเยอะ มีทรัพย์สินเยอะนะคะ หรือตระกูลครอบครัวเขาอาจจะเป็นคนที่แบบเอออยู่ในระดับที่มั่งมีมาก่อนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดรอบรู้ เป็นคนเก่งมีไหวพริบนะคะ เป็นคนที่ขยันอดทนนะคะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง คนคนนี้เนี่ยจะมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองนะ คือเขาสามารถที่จะปกครองคนอื่นได้นะคะ อาจจะทำงานเก่งมาก หรืออาจจะเป็นคนที่แบบเรียนเก่งมากๆ การศึกษาสูงนะคะ อาจจะ จบ สูงนะคะ หรือว่าจบเฉพาะด้านเฉพาะทางมานะคะ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์นะคะ บ้านที่ดินนะคะ หรือจะทำงานเกี่ยวกับวงการการศึกษา การแพทย์นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งใช้ความสามารถตัวเองในการประกอบธุรกิจนะคะ คือแบบอาจจะไม่มีใครเลียนแบบเขาได้หรือหาตัวจับวางยากอะไรประมาณนี้นะคะ ความสามารถของเขาเนี่ย ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะสำหรับกองที่ สามนะ คนคนนี้เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ หญิงมองว่าคนคนนี้นะเขาอาจจะเป็น คนที่มีอายุห่างคุณหลายๆปีนะคะ อาจจะแก่กว่าคุณหลายปี แล้วเขาอาจจะเป็นบุคลิกที่แบบเออไม่ค่อยโรแมนติก ไม่ค่อยหวานอะไรเท่าไหร่หรอก อาจจะเป็นคนแบบ บ้างานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่ง ชีวิตมีแต่งานอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบไม่ค่อย มา มีอารมณ์แบบ ที่แบบเออ อ่อนไหวในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยอาจจะทำเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาน่าค้นหานะคะ อ่ะต่อไปเป็นกองที่สี่นะคะ ไปดูกันว่าใครที่กำลังคิดถึงคุณมากนะคะ ซึ่งคนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะ อยู่นะคะในลัคนาราศีชาวธาตุลมนะคะ ก็คือเมถุนตุลกุมนะคะ ราศีมังกรนะคะ แล้วก็ราศีตุลนะคะ ราศีตุล ราศีมังกร ราศีชาวธาตุลมเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นธาตุลม แล้วก็มีดินขึ้นมาหนึ่งใบนะคะ คนคนนี้นะหญิงอยากจะบอกเลยว่าเขาเป็นคนที่ เรียนรู้อะไรได้เร็ว เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดนะคะ แล้วก็เป็นคน โรแมนติกสุดๆนะคะ คนนี้ <laughs> อยากจะบอกเลยครับว่าคนที่ อ่ามีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากๆนะคะ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่นมากๆ และเป็นคนที่คลั่งรักมากๆ แต่ ไม่ค่อยแสดงออกนะคะ กลัวคนอื่นจะรู้ทันนะคะ <laughs> กลัวคนอื่นจะรู้ทัน กลัวแบบเออกลัวเขินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะเก็บความรู้สึกเก่งนะคนนี้นะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่ มีชื่อเสียงนะคะหญิงว่าเขาเป็นคนมีชื่อเสียง แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ รสนิยมดีอะ รสนิยมดีแบบ มีความความคิดความอ่านความชอบ ที่เป็นคนค่อนข้างมีเทสนะคะ แล้วก็เป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนชอบทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะคะ เหมือนจะเป็นคนใจร้อน แต่ก็มีความนิ่งในตัวเองนะคะ คนนี้ค่อนข้างเท่นิดนึงนะ บ้านอยู่ใกล้สนามบินนะคะ ก็เลย เครื่องบิน เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงสูง มีความนิ่งในตัวเองนะคะ เป็นคนที่น่านับถือคนหนึ่งนะ คนนี้ รู้สึกถึงพลังงานนี้ได้นะคะ เป็นคนที่แบบใจกว้าง แล้วก็ไม่ค่อยเอาเปรียบใครนะคะ เป็นคน ชอบเรียนรู้ ชอบเรียน อ่ะ อาจจะเป็นคนชอบเรียนรู้ ชอบเรียน ชอบ ชอบเทคคอร์สนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า มีเหตุผลนะเป็นคนมีความคิดนะคะ และอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่มีทักษะการสื่อสารนะคะ ที่เลิศนะคะ ก็คือเป็นคนพูดเก่งพูดเป็นรู้กาลเทศะโน้มน้าวจิตใจคนเก่งนะคะเนี่ยประมาณนี้คนกองกองที่สี่คนนี้มีวาทศิลป์นะ เป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองสูงมากนะคะ <laughs> เป็นคนที่แบบ อืม ด้าน dark ของเขาอาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง เป็นคนชัดเจนนะคะ เป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนแบบ independent สุดๆนะคะ ก็คือเป็นตัวของตัวเองไม่ไม่ค่อยติดแฟนนะ ทั้งที่เขาเป็นคนที่น่าจะคลั่งรัก แต่เขาหญิงบอกแล้วเขาเป็นคนบุคลิกย้อนแย้ง คืออาจจะเป็นคนที่แบบคลั่งรัก แต่ ก็มีความมั่นคง คือไม่ค่อยหวั่นไหวอะ ง่ายๆอะ ในเฉพาะในบริบทสำหรับนี้นะ คือเขาเป็นตัวของตัวเองได้ อยู่อยู่คนเดียวได้ ใช้ชีวิตคนเดียวได้ ถ้ามีแฟนก็ดีก็รักแฟนดี แล้วก็ไม่นอกใจแฟนด้วยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจน เพราะฉะนั้นคำว่าคลั่งรักของเขาเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่โอ้ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์กับความรัก ฉันรักคนนี้ฉันก็รักคนนี้อะไรเงี้ย ฉันก็ไม่เปลี่ยนใจหรอก ถ้าเธอไม่เปลี่ยนใจฉันก็ รักเธอ แต่ว่าไม่ไม่ค่อยล่ำไรนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น หญิงคิดว่าเขาน่าจะอายุน้อยกว่าคุณหลายปีนะ หรืออาจจะน้อยกว่าคุณ หรือรุ่นราวคราวเดียวกันไม่เกิน สี่ถึงห้า ปีบวกลบนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างเป็นตัวของตัวเอง อ่ะ อันนี้ก็คือกองที่สี่นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะสำหรับกองที่ห้านะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่ห้าเนาะ มีสายเข้าตลอดเวลานะคะ กองที่ห้าสำหรับใครที่เลือกใบนี้นะคะอ่ะไปดูกัน คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะอยู่ลัคนาราศีเมษนะคะ ราศีธนูนะคะ แล้วก็อาจจะอยู่ลัคนาราศี เอ้ย มีธนูสองใบนะคะ มีธนูกับเมษนะคะ เป็น ธาตุไฟ ชาวธาตุไฟนะคะ รู้สึกถึงพลังงานของสิงห์ด้วยเหมือนกันนะ <laughs> นะคะ คนนี้เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสุดๆเลย เป็นตัวของตัวเองสุดๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ใจกว้างมากนะคะ เป็นคนรักอิสระฟรีดอมสุดๆนะคะ เป็นคนที่แบบทำอะไรตามใจตัวเอง ชอบอะไรที่แบบบางทีก็อาจจะไม่ได้ตามใจคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มี mindset ที่เป็นผู้นำนะคะ มี mindset ที่เป็นผู้นำ เป็น อ่า สามารถเป็นผู้นำกับให้กับทุกๆเรื่องได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มองโลก กว้างกว่าคนอื่นๆนะคะ แล้วก็เป็นคนเข้าใจโลก เป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์น่ะ เออ หญิงจะมองไง จะพูดไง เป็นคนมีวิสัยทัศน์ เป็นคนที่มองอะไรเด็ดขาดนะคะ เป็นผู้นำคนได้ เป็นคนที่เก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย ถึงแม้ว่าเขาจะดูเหมือนคนไร้อิสระ ชอบทำนั่นทำนี่ตลอดเวลา แต่ว่าเขาเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ บุคลิกของคนนี้จะโดดเด่นมากๆ เวลาที่เขาอยู่กับคนอื่น เวลาที่เขาอยู่กับคนในสังคมของเขาเนี่ย หรือว่าอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูง หรือว่าในที่ทำงานเนี่ย เขาจะมีความโดดเด่นมากๆ เขาจะ เอ่อ แล้วก็คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์นะคะ เนี่ยมีไพ่เดอะซันนะ เมื่อกี้ก็เป็นไพ่แบบเป็นไพ่เป็นราศีนะ แต่ว่าหญิงก็สัมผัสได้ถึงความเป็นผู้นำอ่ะ คือเขาเป็นคนโดดเด่นนะคะ เป็นคนมีออร่านะคะ มีไพ่เดอะซัน กองสุดท้ายนะคะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หกนะคะ ไพ่ใบนี้เนาะ เขานะคะอาจจะอยู่ในลัคนาราศีกุมนะคะ ราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ มีกรกฎกุมแล้วก็เมถุนนะคะ ซึ่งคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ รักครอบครัว เป็นคนรัก เป็นคนแบบคลั่งรัก อันนี้คลั่งรักจริงๆนะคะ อยากที่จะให้คนรักเนี่ยมีความสุขนะคะ ทำอะไรทำเพื่อคนความรักตลอดเวลา เป็นคนฉลาด เป็นคนมีวาทศิลป์ เป็นคนฉลาดพูด เป็นคนเก่งในเรื่องของการเจรจาต่อรองมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เวลาอยู่ใกล้ใครอ่ะ จะคนคนนั้นนะ คนที่อยู่ใกล้เขาอ่ะ จะรู้สึกปลอดภัยเป็นพิเศษ เพราะว่าเขาจะปกป้องทุกคนนะคะ คือเขาเป็นคนที่รัก รักครอบครัว รักเพื่อน รักแฟนนะคะ เป็นคนคลั่งรักมากๆ อาจจะอยู่ในกลุ่มราศีนี้ที่หญิงบอกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ให้อ่ะ เป็นผู้ให้นะคะ เป็นเหมือนแม่ <laughs> เป็นผู้ให้ใจกว้างมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่พูดเก่ง มีวาทศิลป์ ก็เป็นคนฉลาดอ่ะ เวลาที่เขาจะต้องขอร้องให้ใครช่วย หรือว่าจะให้ใครทำอะไรให้เนี่ย เขาจะใช้วาทศิลป์ ใช้ปัญญา ไม่ใช้กำลังนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใครอยู่ด้วยจะรู้สึกสบายใจนะคะ คนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับการเงินนะคะ เป็นผู้นำองค์กร หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเนาะ โรงแรม รีสอร์ทนะคะ หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับวงการบันเทิงนะคะ เป็นคนหน้าตาดีนะคะ เป็นคนหน้าตาดี เป็นคน อ่า สวยหล่อ หุ่นดี ขาวใสนะคะ ปิ๊งปิ๊งเลยคนนี้นะคะ แต่เขาไม่ได้มีดีแค่ที่รูปร่างหน้าตานะคะ เป็นคนที่ จิตใจดีมากๆนะคะ อันนี้อาจจะทำงาน อย่างที่หญิงบอกนะคะ อันนี้ก็เป็นกองสุดท้ายนะคะ อ่ะ ก็เป็น pick a card นะคะในวันนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความบันเทิงหรือว่าได้รับความสุขหรือได้รับอะไรไปจากคลิปนี้บ้างนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ ถ้ามี ความคิดเห็นหรือว่ามีหัวข้อที่อยากจะฟังเพิ่มเติมนะคะ ก็ Comment มาได้สำหรับใครที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็กดไปที่ description box ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวหญิงจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ทักทายมาคุยกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ